สวัสดีค่ะ งานสมรสราชวงศ์ครั้งแรกของปีนี้เริ่มต้นแล้ว เมื่อเจ้าชายอับดุลมาทีน มกุฎราชกุมารลำดับที่ 4 แห่งบรูไน ได้เข้าพิธีแต่งงานกับอนิชารอสนา อิซาคาเลบิก ซึ่งตอนนี้มีภาพแรกของเจ้าสาวปรากฏในสื่อโซเชียลให้ได้เห็นกันแล้ว สมกับเป็นงานสมรสที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์บรูไน โดยสุลต่านแห่งบรูไนทรงประกาศการจัดพิธีสมรสให้กับพระราชโอรสเป็นเวลา 10 วัน การเฉลิมฉลองเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา พิธีสมรสจริงหรือที่เรียกว่าอาคาดนิคาจะมีขึ้นในวันที่ 11 มกราคม และในวันที่ 14 มกราคม 3 วันหลังจากนั้น คู่บ่าวสาวของราชวงศ์บรูไนจะขึ้นขบวนแห่ผ่านบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงของบรูไน และจะมีงานเลี้ยงฉลองสมรสครั้งใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะมีเจ้าหญิงเคทและเจ้าชายวิลเลียมแห่งเวลส์เสด็จไปร่วมงานด้วยในวันที่ 15 มกราคม ราชวงศ์บรูไนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์วินเซอร์ของอังกฤษ เจ้าชายอับดุลมาทีนเคยเข้าร่วมงานพระราชพิธีราชาภิเษกของพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคาเมล่า รวมถึงงานพระราชพิธีศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เจ้าชายก็ไปร่วมงานพร้อมกับพระบิดาด้วย บนอินสตาแกรมของเทเฟอร์ดาวส์นักออกแบบแฟชั่นชุดเจ้าสาว มีการเปิดเผยภาพเจ้าสาวของเจ้าชายอับดุลมาทีนในชุดเดรสสีขาวแวววาวแบบดั้งเดิม และฮิญาบเข้าชุด แขนเสื้อและชายเสื้อประดับตกแต่งด้วยงานลูกไม้อย่างประณีต ตามที่นักออกแบบอธิบาย บาจูคูรุงเป็นเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของมาเล ได้รับการออกแบบจากผ้าที่นูนันบรูไน ซึ่งผลิตในบรูไน ที่ใต้โพสต์ดีไซเนอร์หญิงได้เขียนบรรยายความรู้สึกด้วยว่า ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในงานวิวาห์ของราชวงศ์บรูไน และที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งในภาพ นั่นคือแหวนมั่นมรกตเจียระไนอันหรูหรางดงามที่นิ้วมือของเจ้าสาว น่าจะหลายกะรัตอยู่